ครัวอ๋อยเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปตอนเที่ยงเนี่ยของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะ
วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดซีอิ๊วกันนะคะ ก็เป็นข้าวผัดที่มีกลิ่นอายของคล้ายๆผัดซีอิ๊ว เพราะว่าเราใช้ซีอิ๊วดำเนี่ยในการทำนะคะ ก็เป็นเมนูสดๆร้อนๆที่อ๋อยเพิ่งคิดได้เมื่อคืนนี้เองนะคะ แล้วก็เอามาทำตอนเช้าให้ลูกไปทานที่โรงเรียนนะคะ ถ้าไงเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเริ่มแรกเรามากวนไข่กันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง 1 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ วันนี้ไข่ที่กวนเราจะใช้1ฟองนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้นะคะ พอเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เสร็จทีนี้เราจะมาทำขั้นตอนข้าวผัดกันแล้วนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะมันร้อนแล้วเราค่อยใส่น้ำมันนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ มีควันออกแล้วใส่น้ำมันเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ
หอมหัวใหญ่สับละเอียด1หัวนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดจนนุ่มแล้วก็มีสีใสนะคะ หอมหัวใหญ่สีใสแล้วนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดกระเทียมจนนุ่มและหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูหมักลงไป150กรัมนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูวิธีการหมักหมูได้เนี่ยจาก episode เคล็ดลับหมูหมักนุ่มๆของอ๋อยนะคะ ที่เคยลงไว้ให้ หมูสุกแล้วนะคะ ใส่ข้าวสวยค้างคืนลงไปเลยค่ะ 3 ถ้วย เน้นนะคะว่าต้องเป็นข้าวสวยค้างคืนอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2-3 คืนขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ข้าวผัดเราเนี่ยมีการเรียงเม็ดที่สวยขึ้นนะคะ แล้วก็มันไม่แฉะจนเกินไป พอข้าวแตกตัวกระจายออกไปเกือบหมดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ คลุกเคล้าจนทั่วแล้วนะคะ ใส่ซอสปรุงรสไปค่ะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยพริกไทยขาวป่นครึ่งช้อนชานะคะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ไข่กวนที่เรากวนไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ คนจนได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดไฟตักใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนทานก็โรยผักชีไปตรงข้างหน้านิดนึงนะคะ ก่อนจากกันฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วย เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆจะได้เจอกันนะคะ ครัวอ๋อยเองค่ะ